ทางเข้าบายินองเนี่ยก็จะสังเกตว่ามี สิงโตอยู่2ตัวก็เขียนเป็นภาษาพม่าหมดเลย ถ้ำบายินองกูหรือถ้ำบายินองเคฟ ที่เมืองพะอันประเทศพม่าครับอยู่ห่างจากเมืองพะอันประมาณ30 กิโลเมตร คุณหลุยเนี่ยนะเขาก็เกิดเป็นคนกะเหรี่ยงนะ
ครับ ครับ
ถ้ำเนี่ยอยู่ข้างบ้านเขาเองอะ เขาบอกว่าถ้าไม่เจอลุงเข็มเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวอะครับ
ครับผม
วันๆก็ทำงานอยู่กับลูกกับเมียนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ค่าจ้างลุงนะไม่ใช่ลุงให้ค่าจ้างคุณนะ
ครับ ครับครับผมให้เลย100 ล้านไปเลย
<laughs> 100 ล้านเราจอดรถสรุปนะ เขาทำทางเข้าแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนจากเดิมเยอะเลยนะครับ
โอ้โหข้างหน้านี่สวยอ่ะ
ครับ
สวยเลยอ่ะ
เราจะลงละเราจะนั่งเรือ ชมวิวรอบถ้ำ บายินอง ค่าเรือเนี่ยเท่าไหร่นะหลุย10,000ขับวนรอบภูเขาเนี่ย10,000เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถ้ำบายินองนะครับ มี คนขับเรือรูปหล่อไปด้วย ชื่ออะไร
ทง总面，
ฮะ
冲冲
ทงโตเมีย คนหัวเรือก็หล่อนะนี่คนนั่งเรือก็หล่อลูกเรือก็หล่อ ก็มีเรือจอดอยู่2 ลำเราก็จะเช่าเรือเที่ยวรอบถ้ำล่ะครับแต่เกิดปัญหาซะละ อ๋อไปเรือคันนี้ดีกว่า คันนี้มันเป็นไม่ดียังไง อ้าวแล้วโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะจะย้ายเรือเนี่ย เขาบอกให้ย้ายเรืออ่ะ <laughs> ไปเรือใหญ่กว่า อ่ะ
ดารานะดาราพาง
อ้าวทำไมน้ำมันหมดจริงป่ะน่ะ คันนี้สายขาด แล้วคันนี้ไม่มีน้ำมันโอ้ โหอุปสรรคเยอะจัง คันนี้สายขาดคันนี้ไม่มีน้ำมันแล้วทำไงว่ายน้ำ ก็ต้องรอเข้าไปซื้อน้ำมันล่ะครับ เติมน้ำมัน
น้ำมันขวดเดียวเหรอ
น้ำมันขวดหนึ่งกี่บาทอะน้ำมันขวดหนึ่งกี่จ๊าดถามสิ
ตลบเลย ตลงอ่ะ
พันจาร์ด พันจาร์ดก็ประมาณ25 บาทครับ เรียบร้อยแล้วออกเดินทาง
เดี๋ยวถ่ายรูปเลย
นั่งเรือ ชมวิวรอบภูเขา
ถ้าไปยิงกู
บายินองกู ที่ถ้ำเนี่ยนะครับถ้าช่วงหน้าน้ำหรือฤดูฝนเนี่ยน้ำก็จะท่วมรอบๆถ้ำเลยทำให้กลายเป็นทะเลสาบเล็กๆด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือภูเขา ถ้ำบายินองนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับสองข้างเนี่ย คนขับเรือบอกว่า เดือนหน้าน้ำจะเยอะกว่านี้
นี่เหรอ ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับบอก หน้าจะหน้าสูงกว่านี้ ถ้าเดินหน้า น้าจะสูงกว่านี้
เดือนหน้าน้ำจะสูงกว่านี้
เรามาคราวที่แล้วมันจะสูงกว่านี้นะ
อ๋อ
ถึงนู่นเลยมาถึงท้าเลยอ่ะ
วิวสวยมากเอาเป็นว่าแค่ชมวิวก็คุ้มแล้ว ถ่ายให้ด้วยเดี๋ยวส่งให้ไม่มีเวลาถ่าย เอาอีกรูปหนึ่ง ถ้ำบายินองเป็นถ้ำ ที่เกิดจากภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ แล้วก็ปากถ้ำทะลุ ไปถึงท้ายถ้ำเนี่ยทะลุลอดภูเขาเลย แล้วก็ที่แปลกกว่านั้นก็คือตรงด้านหน้าของถ้ำเนี่ยนะครับ มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติไหลออกมาตลอดเวลา แล้วก็มีน้ำเย็นไหลออกมาด้วย บริเวณถ้ำเนี่ยนะครับก็จะมีลิงจำนวนมากเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเลือกที่จะชมวิวรอบถ้ำมากกว่าที่จะเข้าไปดูในถ้ำเพราะว่าลิงเยอะเป็นห่วงกล้องครับ ทางวัดก็สร้างสระอาบน้ำไว้2สระสระหนึ่งสำหรับผู้ชายแล้วก็ต่ำลงมาก็คือสระสำหรับผู้หญิงหลุยบอกว่าภายในถ้ำมีพระพุทธรูปจำนวนมากคล้ายๆกับถ้ำเก้ากูนกูแล้วก็มีพระแล้วก็มีอาคารเหมือนพระราชวังเลยทีเดียว ครับตรงนี้แหละครับที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นน้ำพุร้อน นั่งเรือรอบถ้ำเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็รอบแล้วครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมากเลย แล้วก็มีนกบินตามเรือเราด้วย มองกล้องด้วย อันนี้มีถ้ำนะฮะมีถ้ำอยู่ใต้ภูเขาด้วย สวยมาก ตรงนี้เราก็นั่งเรือมาจนถึงหลังถ้ำแล้วละครับ มีถ้ำมาทะลุตรงนี้ ซึ่งสามารถเดินทะลุมาได้ เอ๊ะตรงนี้อะไรเนี่ย เนี่ยคือด้านหลังของอีกของปากถ้ำทะลุมาโผล่ตรงด้านนี้นะครับ นกเหยี่ยวก็บินตามสังเกตการเราตลอดรอบถ้ำเลย อ๋อนกเหยี่ยว เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาชมความงามของเมือง Hpa-an รัฐกะเหรี่ยงนะครับโอ้โหวิวทิวทัศน์เนี่ยสุดยอดเลยเอาดู อากาศก็ค่อนข้างร้อน หนุ่มๆก็เล็งที่เล่นน้ำกันแล้วครับ หน้าแล้งเนี่ยเรือ วิ่งรอบได้ปะ
เหนื่อยใจ เลยมองรอบยาวไปแล้วเหนื่อยใจเลย
คนเรือบอกว่าหลังเดือนตุลาคมไป เรือก็วิ่งรอบถ้ำไม่ได้ละครับ
ไล่นา
น้ำลด เวลาหน้าแล้งเดือนไหนอะที่เรือวิ่งไม่ได้เดือนไหนถาม
เบลล่าเลยนี่ฮะเบลล่าเลย
ဒီကတဲ့ကျွန်တော်ဝါတွင်းပဲပေါ့ဝါကျော်ဝါ
โอภาษานู่น
ออกพรรษา ก็ น้ำแห้ง ไม่มีเรือเล่นไม่ได้อ่ะ อันนี้เขาดักปลาไว้เนี่ย This is the Bayin Nyi Cave and Mountain in Hpa-an, Myanmar. It is very beautiful views around the mountain. You can look around the water and clear water, blue sky and white cloud. You can swim here. Yes, okay. Stop here. หลุยจะเล่นน้ำตรงนี้ โอเค
ได้ป่ะได้
ก็นั่งเรือลัดเลาะจะรอบภูเขาแล้วครับ โอ้สวยอะมุมเนี้ย
ဟိုဘက်နေ
ได้นะ โอเค Thank you for everyone everywhere in the world to see my presentation. Thank you.
น้ำไม่ใส่นะ
อุ้ยใสมากเลยอ่ะ ดูน้ำดิ เห็นไอ้ต้นหญ้าอยู่ใต้น้ำเลยอ่ะ อ่ะเล่นน้ำตรงนี้แหละ ได้ จะจอดเล่นน้ำตรงนี้นะครับ เอาโทรศัพท์ลงไปด้วยเหรอ
พอยัง
ถึงง่ายกว่า
นี่เที่ยมล่ะ นี่กันเลย
เว้ยได้เลย
ว่าอย่างนั้น
ပြန်တော့ဘူးဟိုဖြစ်နေ။မောင်ကျော်ဖြစ်ကြတယ်။ရက်နေနဲ့
รู้
ဟေးတလောပဲရမယ်။တိုင်ပင်ထိုးလိုက်ရတော့ယူဝဲရမယ်နော်
รู้แต่โบจ้าเลย
ဘောမကြနိုင်ဟိုငါပြလာ
ဟိုဘက်မှာပြဘူးလား ฮะ
กลับมาไหน
ขึ้นอันนี้ใช่ไหมขึ้นอันนี้ใช่ไหม
เซ็กซี่ใช่ไหมเซ็กซี่นะ
ขึ้นอันนี้นะ จะไปได้ไหม
အဲ့ဒါသူကောကောဝါလည်းယူကြရမယ်
ไปไม่ได้ก่อนเดี๋ยว
ရေပြမြေပုံကြီးတော့မလို့ต่อไป
ครับเราก็นั่งเรือมาครบรอบแล้วครับ หลังจากได้หยุดเล่นน้ำกันด้วยแล้วก็ นะก็เรือก็มาส่งอีกด้านหนึ่ง นะครับก็เนี่ยคนขับเรือก็มาส่งเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ